Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับยุทธยาจารและพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมกอบกู้สำนักถังหรือเรียกง่ายๆว่ากิจกรรมปลดรีวิวซึ่งกิจกรรมตัวนี้มันจะต่างจากเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะผมขอแนะนำสปอนเซอร์หลักของผมก่อนนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆเนี่ยผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay และถ้าเกิดว่าใครใช้บริการกับร้าน PowerPay เป็นประจำอย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าโดยครั้งนี้เป็นการปลดเลเวลหกสิบเก้าไปเจ็ดสิบนะครับมันจะมีอยู่สามช่วงนั่นก็คือ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า และล่าสุดนี้เป็นหกสิบเก้าครับซึ่งกิจกรรมปลดลิมิตครั้งนี้เนี่ยมันจะอยู่กี่วันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโดยกิจกรรมตัวนี้ครับจะอยู่เป็นช่วงเวลา สี่สิบสอง วันเอาง่ายๆว่ากิจกรรมตรงนี้หรือว่ากระดานตรงนี้ที่เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอยู่เป็นประมาณ สี่สิบสอง วันเลยผมมองว่ามันเยอะมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับตัวเก่าผมจำไม่ได้ว่าตัวก่อนเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่นะไอตอนสี่สิบเก้าแต่จำตอนหกสิบเก้าได้เพราะว่ามันอยู่ประมาณสามสิบวันครับรอบนี้เนี่ยอยู่ถึงประมาณสี่สิบเอ็ดวันเลยก็สูงกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมครับตรงนี้เนี่ยจะมีตั๋วให้ประมาณหนึ่ง สอง สามครับผมมีอยู่ประมาณสามตัวนะแล้วก็หัวใจชมพู่อ่ะสำหรับใครที่เป็นสายที่ใช้ไส้กรอกหรือว่าแปดแปดศูนย์เป็นประจำเนี่ยโอ้โหยิ้มเลยนะได้ไส้กรอกฟรีเอ้ยไม่ใช่ได้ไส้กรอกได้ตั๋วฟรีพร้อมที่อัพสายใยถ้าเกิดว่าผมคำนวณดูแล้วไอหัวใจคุณจะได้อยู่ประมาณสี่สิบสองนะใช้พันไส้กรอกต่อวันอันนี้ผมถึงอยู่แล้วนะไม่มีวันไหนที่ไม่ถึงหรอกแล้วก็ใช้แปดแปดศูนย์นะก็จะได้เป็นสามตั๋วต่อวันซึ่งผมคำนวณดูแล้วสี่สิบสองวันเนี่ยเราได้เป็นสองร้อยยี่สิบหกตั๋วครับโอ้โหนี่คือตั๋วที่เราได้มาแบบฟรีๆภายในสี่สิบสองวันที่เราเก็บเนาะและมันยังไม่หมดแค่นี้มันยังจะอยู่ในกิจกรรมอีกอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครถึงเลเวลหกสิบเก้าเนี่ยจะได้เป็นบัตรตัวนี้บัตรตัวนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปหาวงแหวนในกิจตัวนี้ง่ายขึ้นครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะไปพูดแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับว่ากิจตัวนี้เนี่ยจะเป็นประมาณไหนพอกดเข้ามาก็เหมือนกิจตัวเดิมเลยเพียงแค่ว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยก็ยังจะเก็บตรงนี้อีกนะอ่ะตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องของรางวัลอ่ะจะเป็นแบบนี้เราผ่านปุ๊บเราก็จะเก็บแล้วก็ปลดตัวเดิมเนี่ยจะเป็นดอกไม้แต่ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องครับเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยแล้วก็ดูแผนที่ครับก็จะเปิดเป็นประมาณนี้แล้วก็พอด่านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของบอสตัวใหญ่ใช่ไหมไหนขอดูแป๊บอ่ะบอสตัวใหญ่ครับของรางวัลเนี่ยก็จะหนึ่งตัวสองตัวได้ประมาณสามตัวครับแล้วก็จะอันดับเนี่ยก็คล้ายๆรางวัลการไต่หออ่ารายสัปดาห์เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแนะนำว่าไต่เท่าไหร่ก็ได้เหอะนะของรางวัลไม่ได้ต่างกันมากตรงนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มวงแหวนได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาดูสักห้าดาวสี่ดาวดีกว่าอ่ะยังเป็นปาน เก้าหมื่น ปีอยู่นะยังไม่ถึงแสนปีเพราะฉะนั้นก็ <laughs> นะครับผมไม่ถึงแสนปีอาจจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมที่จะให้เราท้าทายไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะเอาจริงๆเหมือนเดิมเป๊ะๆมีแค่การแก้ไขอ่าเปลี่ยนจากดอกไม้ตรงนี้เป็นตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแผนที่นะครับผมอ่ะจากปกติเราจะเลือกตรงนี้เอาใช่ปะมันก็จะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามแต่รอบนี้เราจะเลือกแบบนี้เลยเป็นแผนที่ใหญ่ๆครับซึ่งถามว่าต่างจากเดิมไหมไม่เลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาใช้ อี เอ็กซ์ พี กันเลยดีกว่าครับโดยตอนนี้เนี่ยผมใช้ อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วในภารกิจรายวันเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าภารกิจรายวันเนี่ยผมได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่และกอบกู้สำนักถังเนี่ยผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับตอนนี้มีอยู่อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งพันอ่ะตีเป็นประมาณนี้ละกัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับเท่าที่ผมคำนวณดูนะแล้วเราก็ทำการอ่าไปเคลียร์เลยดีกว่าว่าเราจะได้ต่อวันเท่าไหร่เนาะอันนี้ปุ๊บเลือกไปแล้วอันนี้ก็เลือกไปแล้วอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ทีหลังครับอ่ะติ๊กติ๊กอ่ะติ๊กครบครับแล้วเราก็ไปเลยเดี๋ยวเราผมขออนุญาตรีเวลานะครับผมในการฟาร์มทุกคนจะได้ดูง่ายขึ้นเนาะหรือไม่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากดูก็ทำการกดลัดคลิปได้เลยเอาละครับผมผมก็ได้เคลียร์ quest ประจำวันเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่ก็คือการลงกิจกรรมตัวนี้แหละครับกอบกู้สำนักถังเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าครับว่ามีจะมีความยากง่ายแค่ไหนผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมทุกๆอย่างนั่นแหละอ่ะเข้ามาครับจะเป็นบทสนทนาแล้วเราก็ได้เวลาอุปกรณ์สายฟ้ามาบึ้มอีกแล้วครับอ่าปึ๊บ ไปเปิด auto เลยดีกว่านะ จะได้ง่าย ไม่ยากหรอกนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มันมีแต่มอนบางๆอยู่แล้วถ้าเจอถ้าเกิดว่ามันจะไปโหดเนี่ยมันจะไปโหดในบทกวีหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันเป็นมอนตัวใหญ่ๆเลือกอ่าเลือกได้ว่าเราจะตีขนาดระดับไหนอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็จะได้กล่องมากล่องก็จะเป็นตัวนี้ครับเพื่อเอาไว้ปลดสิ่งก่อสร้างนะต่อไปเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เราตีอะไรได้บ้างอ๋อเราตีตรงนี้เสร็จเราก็ต้องตีลงเตรียมนี่ว่ะโอเค สามารถ combo ต่อเนื่องได้เลยนะถามว่าของดีไหม เห็นแล้วหนักใจว่ะทุกคน <laughs> ของรางวัลไม่ได้ดีเลยนะมันควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะจริงๆควรจะเป็นแบบ เจ็ดหมื่น ก็ได้ขั้นต่ำขั้นต่ำสุดเลยนะแต่นี่ยังเป็น หกหมื่น อยู่เลยแต่ไม่เป็นไรนะ หกหมื่น ผมก็ต้องการเหมือนกันเพราะว่า หกหมื่น ผมใช้เยอะอยู่ ปั๊บ อ่าแล้วก็บึ้มไป ตูมนั่นแหละครับ จบเอ้ยมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วยแสดงว่าผมใส่วงแหวนมาเนี่ย วงแหวนแสนปีครับเพิ่งตีขึ้นมาไม่รู้ว่าจะเอามารีวิวหรือเปล่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเนาะโอเคแล้วต่อไปเนี่ยเราจะไปลงที่อะไรต่อ ลงเสือแล้วกันอ่ะลงเสือ รอบนี้เขามีระดับให้เลือกไหมอ่าสามารถเคลียร์ได้เลยครับเราไม่ต้องแบบไปลงตัวอื่นเยอะแยะแล้วรอบนี้คือเราเคลียร์จบๆไปเลยโอเคอย่างนั้นเราจะทำการเคลียร์เลยปุ๊บใช้สองครับเรามีอยู่ประมาณหกสิบต่อวันดังนั้นเนี่ยเรากดเคลียร์เอ้ยแบบนี้ง่ายกว่าเดิมนะมันมีจริงๆมันมีตั้งแต่ในรอบที่แล้วแหละแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเขาเอาเข้าช้านิดหน่อยไม่นิดหน่อยดิเกือบจบกิจกรรมอ่ะแล้วเขาเอาเข้ามาซึ่งมันไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยแต่รอบนี้คือโอเคนะครับผมได้ใช้ สำหรับคนที่ขี้เกียจเนาะเอ้ยออกมาว่ะ ห้าหมื่นหนึ่งอันครับแล้วก็ตรงนี้ทุกๆวันทุกๆวันโอเคได้ครบครับ จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โห ก็ได้ของครบไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะมันได้กล่องเมื่อกี้ทุกๆวันเหรออ๋อน่าจะเป็น ไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้น่าจะได้สามอ๋อนี่ไงรางวัลพิเศษนะครับผมจะสามารถรับได้ประมาณสามครั้งนะ ไม่รวมกับพวกลงเตรียมอะไรอย่างนี้ เนี่ยก็พรุ่งนี้นะครับผมน่าจะปลดไปป่าที่สองอะไรอย่างนี้เนาะโอเค ถือว่าฟาร์มง่ายขึ้นนะ ต่อไปเนี่ยผมต้องอ่าเคลียร์ตรงนี้ก่อนที่จะรับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนั้นอ่าขอเวลาสักหน่อยนะครับผมรอไอ้มอนเนี่ยมันทำงานเสร็จก่อน เอาละครับผมตอนนี้เนี่ย quest ก็ได้เคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหใช้เวลานานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะในการเคลียร์ quest รายวันโอเค กดรับไปเลยครับบึ้มอ่ะตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย อ่ะ สองพันห้าร้อยแปดสามศูนย์ โอเค โดยประมาณนะ เพราะว่ายังเหลืออีกภารกิจหนึ่งก็คือไปตีอ่าไม่ได้สุ่มนะครับผมสุ่มอะไรนะตู้นะครับผมอ่ะตรงนั้นเนี่ยผมตัดทิ้งเพราะว่าผมไม่สุ่มนะ แล้วก็ไปทางด้านของตีกระดูกวันนี้ด้วย วันนี้ก็ยังไม่ได้ตีครับ มันยังไม่ถึงเวลา เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่พันห้าสองสามศูนย์บวกกับพันสองแปดศูนย์ที่เรารับมาตอนนั้นแล้วอ่ะโอเค วันนี้เนี่ยผมได้อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เออ ก็ถือว่าน้อยนะ อันนี้ถือว่าน้อยนะ แล้วก็ต่อไปครับกิจกรรมกอบกู้สำนักถังอันนี้ทำ quest เสร็จแล้วแค่อ่ะเอาง่ายๆว่าสองตัวนี้คือกินขาดแล้วล่ะกินขวาแอร์กินขาดจาก quest รายวันแล้ว ตรงนี้ก็รับฟรีรับฟรีหมดเลย โอ้โห ช่วยให้เลเวลเราเนี่ยเติบโตได้เยอะมากเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรากดรับไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อ้อ เอ็กซ์ พี ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่า ไม่น่าครบหรอก มันหลายหมื่นครับ อ่ะ ปึ๊บ อันนี้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณหมื่นเดียวแหละนะ กดรับป้าย โอเค มันรับทั้งหมดได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ กด กดแบบนี้ดีกว่า อ่ะ ปุ๊บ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  โอเค รับทั้งหมดแล้วนะ ก็กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะขึ้นเลเวล หกสิบแปด ได้ก็ขึ้นเร็วเลยแหละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสมึงว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ